สวัสดีครับนักเรียนครับ เรามาต่อข้อที่ หก นะครับ ก็แบบฝึกหัดที่ สองจุดสองจุดสอง นะครับ ข้อที่ หก นะครับ โจทย์เขาบอกว่า โจทย์เขาถามว่านะครับ จากข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น ในกระบวนการผลิต แผงวงจรไฟฟ้าของโรงงานผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่ง <coughs> พบว่า แผงวงจรไฟฟ้าที่ชำรุดแต่ละแผงเกิดจากสาเหตุใด สาเหตุหนึ่งด้วยความน่าจะเป็นดังต่อไปนี้ นะครับ เขาก็จะมีสาเหตุมาให้ทั้งหมดทั้งหมด สี่ สาเหตุนะครับ สาเหตุหลักๆจะมีอยู่ สาม สาเหตุเรียงกันลงมาแล้วก็มีอื่นๆนะครับ โลหะบัดกรีนะครับเป็นรูนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง อุปกรณ์เชื่อมไม่ติด ศูนย์จุดสาม นะครับ อุปกรณ์แตกร้าว ศูนย์จุดสอง แล้วก็อื่นๆนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้านัก ถ้าพนักงานสุ่มแผงวงจร มันจะมี สาม ข้อย่อยนะครับ เขาบอกว่าถ้าพนักงานส่งแผงวงจรเนี่ยที่ไฟฟ้าที่ชำรุดสามแผ่น สุ่มนะครับ จงหาความน่าจะเป็นที่แผงวงจรไฟฟ้าทั้งสาม แผ่นหนึ่งชำรุดเนื่องจากโลหะบัดกรีเป็นรูอ่าทีนี้นะครับ ซึ่งครูอ่านโจทย์แล้วนะครับ แต่ละข้อก็จะเป็น สาเหตุนะครับ ความน่าจะเป็นในแต่ละข้อ ซึ่งอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะหาอะไรก็ช่างนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าตัวแปรสุ่มเรามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ค่าที่เป็นไปได้นะครับครูขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะ ค่า ที่ เป็น ไปได้นะครับ ของ ตัวแปร สุ่ม x คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ศูนย์ก็คือไม่ชำรุดเลย หนึ่งคือชำรุดหนึ่งแผ่น สองชำรุดสองแผ่น สามชำรุดทั้งสามแผ่น นะครับ <coughs> ทีนี้ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็ถามว่าความน่าจะเป็นที่แผงวงจรไฟฟ้าทั้งสามนะครับ อันนี้คือทั้งสามชำรุดเลย เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ โดยเนื่องจากสาเหตุก็คือโลหะบัดกรีเป็นรู นะครับ อันดับแรกนะครับ นักเรียนก็ p x เท่ากับสามก่อน เพราะว่ามันชำรุดทั้งสามแผ่น แล้วก็แทนค่าลงไปเลย ก็เป็น มีอยู่สามแผ่น ชำรุดทั้งสามแผ่นเลยนะ ซึ่งมีความน่าจะเป็นเป็น ศูนย์จุดสี่ กำลังสาม คูณอยู่กับ ศูนย์จุดหก กำลังศูนย์ ซึ่ง ศูนย์จุดหก มาจากไหนครับเนี่ย ศูนย์จุดหก เกิดจาก หนึ่ง ลบด้วย ความน่าจะเป็น ซึ่งมันเกิดจาก หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดสี่ นะครับ พวกนี้ก็คือความน่าจะเป็นในแต่ละกรณี นั่นเอง อ่า ต่อมานะครับ สามเลือกสามก็เป็นหนึ่งเนาะ ก็ลองคำนวณนะครับ ใช้เครื่องคิดเลขช่วยนะครับ ก็ p x เท่ากับสามเนี่ย ก็จะตอบ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ นะครับ ข้อนี้มันได้ทศนิยมสามตำแหน่ง นะครับ อ่า เสร็จไปแล้วข้อย่อยที่หนึ่งนะ มาดูข้อย่อยที่สองนะครับ เขาถามว่าความน่าจะเป็นที่วงจรไฟฟ้าสองแผ่นชำรุดเนื่องจากอุปกรณ์เชื่อมไม่ติด เราก็ขึ้นไปดูว่าอุปกรณ์เชื่อมไม่ติด อ๋อ ตรงนี้นี่เองนะ แปลว่า ความน่าจะเป็นหรือว่า P เท่ากับ ศูนย์จุดสาม อันนี้เขาใช้สองแผ่น อ้าว เท่ากับ P x เท่ากับ สอง เท่ากับ มีอยู่สามแผ่น นะครับ <coughs> เลือกมาสองแผ่น ทีนี้ P ก็คือความน่าจะเป็นเท่ากับ ศูนย์จุดสาม กำลังสอง คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ กำลังหนึ่ง อ่า บางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ กำลังหนึ่งเกิดจากยังอะไร กำลังหนึ่งเกิดจาก สามลบสอง นะครับ นี่คือที่มาของมันเนาะ ปึ๊บ สาม เลือกมาสองแผ่นนะครับ ก็เท่ากับสาม คูณด้วย ศูนย์จุดสาม กำลังสอง คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นักเรียนก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น ศูนย์จุด หนึ่งแปดเก้า นะครับ แบบนี้ จริงๆตัวเลขตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ พอคูณกันได้อยู่นะ ก็ลองคูณดูนะครับ เพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ทำบ่อยๆนะครับ จะได้มีประสบการณ์นะครับ ความชำนาญนั่นเอง ทีนี้ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม ค่าคาดหมายนะครับ ค่าคาดหมายนี้คือมิว x ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ก็คือซิกมา x นะครับ ของจำนวนแผงวงจรที่ชำรุดเนื่องจากอุปกรณ์แตกร้าวนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ อ่า สองตัวนี้นักเรียนต้องจำสูตรให้ได้นะครับ ก็สูตรมันไม่ยาวด้วย ก็พอจะจำได้อันตัวแรกเลยนะครับ เปลี่ยนสีครับ มิว x เท่ากับ n p ซึ่ง n ของเราเท่ากับสามนะครับ เพราะเรามีอยู่สามครั้ง p ของเรานะครับ ก็ไปดูในตารางนะครับ แตกร้าวคือ ศูนย์จุดสอง นะครับ ดังนั้นคำตอบของ มิว x ก็คือค่าคาดหมายเท่ากับ ศูนย์จุดหก นะครับแผ่นนะครับ แผงวงจรน่าจะเป็นเป็นอันไหม เป็นแผ่นไหม แผงวงจรนะครับ เป็นแผง อ่ะ ศูนย์จุดหก แผงแล้วกัน อย่างที่สองนะครับ ก็คือเขาถามหา ซิกมา x เขียนซิกมาใหม่นะครับ ซิกมา แต่ว่าซิกมา x เนี่ยมันเกิดจากตัวนี้ก่อนนะครับ หรือว่าจะใช้สูตรเลยก็ได้ สูตรของซิกมาหรือว่าส่วนเบี่ยงเบนก็คือ n square root นะครับ ข้างในคือ np ลบด้วยหนึ่งลบ p ซึ่ง np เราได้นะครับ ศูนย์จุดหก หนึ่งลบ p ก็กับ ศูนย์จุดแปด นะครับ แบบนี้ เท่ากับ root ศูนย์จุดสี่แปด หรือมีค่าประมาณนะครับ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ เพจนะครับ เออนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ดูง่ายนะครับ เขาก็ใช้คำว่าแผ่นหรือแผงนะครับ อันนี้ครูก็ต้องมีแผง แผงคิดเป็นแผ่นไหมอันนี้ครูไม่แน่ใจนะ อะไรที่ไม่แน่ใจก็จะบอกว่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ไอ้ข้อที่หกนะครับ ก็ถ้าเกิดสงสัยก็คอมเมนต์นะครับ ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ